คู่นี้มันเป็นคู่ที่คนดูรอคอยพี่
รอคอยรอคอย
ถ้าผมชนะพี่ผมเอาเข็มขัดหกเส้นมาเลยนะ คุยกันอยู่ อย่ายุ่ง เออเรื่องอะไรอ่ะ
มามาลูกลูกน้องลูกน้องเป็นทหาร
ไม่ก็รู้ยุ่งอะไร
ลูกน้องเป็นทหารเขาอาจจะ
เดี๋ยวจะเป็นการขึ้นชั่งน้ำหนักก่อนนะส่วนเงื่อนไขการชก
กินข้าวมาสาม
เดี๋ยวจะเป็นการตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
เจ็ดสิบจุดเจ็ด
น้ำหนัก เจ็ดสิบจุดเจ็ด นะครับของทาง ผู้พันวิทย์
เท่าไหร่นะครับ
ผู้พันวิทย์เจ็ดสิบจุดเจ็ดนะครับผม
ผู้พันยอดได้น้ำหนัก เจ็ดสิบจุดเจ็ด กิโลนะครับอาจจะดูพี่เมธีได้เท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวมาดูของ ฝั่งพี่เมธีกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
แปดสิบห้า แปดสิบห้า
ส่วนเมธีแปดสิบห้านะครับเกินกันสิบห้ากิโล เกินกันอยู่สิบห้ากิโลกรัม
ของฝั่งคุณเมธีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลกรัมนะครับคุณผู้ชม ซึ่งก็ต้อง
ไปคุยรายละเอียดกันนะครับ
ตกลงรายละเอียดกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า เงื่อนไข ของ ทางฝั่ง วันวิทย์หรือว่ายอดวันเผด็จเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ยื่นเงื่อนไขว่ายื่นคำขาดไปแล้วนะครับว่าทางฝ่ายผมจะสู้ที่น้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับเพราะน้ำหนักตัวของผม ปล่อยๆ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ
ยังไม่ได้ว่าจะชกหรือไม่ชก
มองกล้องครับมองกล้องครับขออนุญาตครับ
พี่เมธีชูกำปั้นหน่อยพี่เมธีชูกำปั้นหน่อยครับ
เอาไม้ลงหน่อยครับขออนุญาตครับ
อ่ะ
เจ็ดสิบ
เริ่มก่อนเลยครับ
พี่เอาตามที่น้องพูดมาหมดเลยให้เจ็ดสิบสี่อย่างเดียวเพราะว่าถ้ามันเกินเจ็ดสิบสี่มันไม่มีคนถือหาง
เข้าใจเข้าใจ
น้องต้องรู้ว่าถ้าเกินเจ็ดสิบสี่ไม่มีคนถือหางนายก็กำหนดว่าเจ็ดสิบสี่นี่เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบพอดี เจ็ดสิบถ้าถอดกางเกงก็เจ็ดสิบ เมื่อกี้ถอดกางเกง
เมื่อกี้ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดสิบเอ็ดหรือว่าเจ็ดสิบเอ็ดนะ
เจ็ดสิบจุดเจ็ดเดี๋ยวว่ากางเกงอ่ะ สร้อยด้วยอ่ะเอาก็เจ็ดสิบ จะมากิฟนะ
อ่ะเอาพี่เมธีแล้วกันนะพี่
ก็
ก็น้องต้องทำได้อยู่แล้วเนื้อเขาเยอะ เยอะน้ำเยอะน้ำเยอะเนื้อเยอะ
มีเวลาหลายเดือนมีเวลาหลายเดือน
เวลาเดือน
น่าจะสามสาม
ตรงมกรานะตรงตัวมกราไป
เพราะว่าธันวามัน
ฟุตบอลโลกเรา
บอลโลกเดี๋ยวเดี๋ยวมันชนมันชนแล้วอาจจะไม่มีคนมาดูจะดูบอลโลก
ไม่แก่นะ ไม่แก่นะ
คือคืออ่ะผมก็ต้องอย่างแรกคือก็ต้องไปกลางนะครับพี่วิทย์เขามีข้อเสนอตรงนี้มา สี่สิบสี่ ก็อยู่ที่พี่เมธีแล้วว่าจะ ประมาณไหนยังไงแต่ว่าประเด็นคือต้องต้องทำได้ ทำไมพี่พ่อเธอทำไม่ได้ปุ๊บถึงวันชกก็มีปัญหาอีก
ได้
ต้องต้องรับปากกันแล้วก็ต้องทำได้
ต้องทำได้
ต้องทำได้
เพราะว่า
สิบกิโลพี่คือลดมาแล้วนะสิบกิโลนะสมมติเคยลดมาแล้วสิบกิโล
ถ้าทำไม่ได้ต้องมันจะมีผลเรื่องของเอ่อมัดจำด้วย
จำถูกต้อง
มัดจำถูกต้องถูกต้อง
ใช่
ถูกต้อง
มัดจำเท่าไหร่นะพี่
ส่วนใหญ่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ปกตินะแล้วแต่ไม่ไม่เป็นไรพี่
ก็ นี่คือ
อันนี้แล้วแต่
แล้วแต่น้องแล้วแต่น้องทั้งหมด
แล้วแต่ตกลงกันแล้วแต่
เราก็ตั้งตัวเลขว่าสมมุติว่าเดิมพันสิบล้าน
ข้างละ
มัดจำก็
ข้าง
ห้าล้าน มัดจำก็สามล้านข้างละล้านห้า
ไม่ใช่อ่าใช่
ใช่ไหมข้างละล้านห้าโอเค
จะตั้งไว้ข้างละล้านก็ได้แล้วแต่
อะไรเงี้ยบวกลบ
ก็ได้
มัดจำมาคุยกันได้
แล้วแต่งบคุยกันได้คุยกันได้แล้วแต่น้องแล้วแต่น้อง
แต่มันต้องมีมีมีมัดจำ
มีมัดจำ
มัดจำเพื่อว่าชกแน่นอน
ชกแน่นอน
ต่างคนต่างไม่เสียเวลา
คือกติกาเรื่องมัดจำเนี่ยมันมีเหตุผลเดียวที่จะไม่ชกคือเสียชีวิต
อ๋อโอเค
ก็คือจะไม่ไม่กินมัดจำกัน
อ่าโอเคก็คืนไป
คืนไปคืนไปแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีอะไรอื่นก็ทุกอย่างกินกันทุกกรณี
โอ้
กินทุกทำน้ำหนักไม่ได้ป่วยถอนไม่ชกอะไรครับทุกกรณี
โอเคแล้วสมมติว่าเจ็ดสิบสี่เนี่ยมันมีบวกลบไหมครับว่า
ไม่มีมีเจ็ดสิบสี่
ต้องเป๊ะเลย
ต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ถึงได้แต่เกินไม่ได้ นี่คือกติกามวยนะกติกามวย
ต่ำกว่าเจ็ดสิบสี่
ได้เจ็ดสิบสี่ได้แต่ว่าเกินไม่ได้นี่คือกติกามวยครับ
เหมือนชิงแชมป์โลกเลยเนาะ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
ยิ่งกว่าเหรอ
ยิ่งกว่านะคนนี้ยิ่งกว่า
คู่นี้มันเป็นคู่ที่คนดูรอคอยพี่
รอคอยรอคอยครับ
ถ้าผมชนะพี่ผมเอาเข็มขัดหกเส้นมาเลยนะ
พี่จะเพิ่มอีกเส้นหนึ่งเป็นเจ็ดได้ไปเลย เจ็ดเส้นเลย
โอ้โหแหมเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมผมเท่ากับผมลดประมาณนัก
สิบกิโลสบาย
สิบโลเนาะสิบเอ็ดโลสิบเอ็ดโล
นี่เขากินมาแล้วด้วยน้องเขากินมาแล้ว
ที่เคยลดน้ำหนักถึงสิบกิโลไหมพี่
โอ้ยสบาย
ไม่ไม่เรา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 คุยอย่างนี้ก่อน
เราไม่ใช่นักมวย
เนี่ยไม่ใช่ว่าจะชกกันพรุ่งนี้
อ่า
สามเดือน
สามเดือน
เพราะงั้นเนี่ยถ้าผมผมเป็นเป็นเป็นคนกลางเนี่ยผมอยากพี่เมธีไปฟิตร่างกายดูสักสิบห้าวันยี่สิบวันแล้วดูเฮ้ยลงไม่ลงเว้ยแล้วค่อยมาตกลงก็ได้
โอ้ไม่เลยพี่วันนี้เลยตกลงเลย
แต่ผมอยากให้แฟร์ๆว่าให้พี่
นี่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่านักเลงของจริงนะเนี่ยนักเลงของจริง เนี่ยนักเลงของจริง
สมมติเป็นไงครับนักมวยรับปากแบบนี้แล้ว
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่รับปาก อย่างนี้นะ พี่ถ้าทำไม่ได้โดนกินมัดจำนะพี่
อ่าใช่
อันนี้บอกก่อนนะ
อ่าไม่เล่นนะ
คือคือผมในฐานะของคนจัดเนี่ยค่าตัวผมให้คนละสามแสนอยู่แล้ว ผมหมดหน้าที่แล้ว เรื่องมัดจำเรื่องการเดิมพันอันนี้คือเขาต้องคุยกันสองคนเพราะต่างฝ่ายต่างต้องมาลงถูกไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่คุยของคุณน้องโบ๊ทต้องเป็น
ผมผมเป็นคนผมเป็นคนเก็บไว้ให้ผมเป็นคนเก็บเงินมัดจำไว้ให้ทุกอย่างฝากไว้กับผมพี่ไม่กลัวผมหนีนะ
มีดอกไหมมีดอกไหม
ไม่มีดอกไม่มีดอก สรุปอยู่ที่พี่เมธีแล้วว่ายังไงดีครับ
เอ่อ สิบกิโลเนาะ
โอ้ยสบาย เขาตัวใหญ่ถ้าคนตัวเล็กอะมันไม่ได้สามเดือนสามเดือนน้อง
สามเดือนเดือนมกรา
สามเดือน
มกรากลางมกรา
กลางเดือนมกรา
ก็ประมาณ
กลางเดือนมกรา
ประมาณ
สามเดือน
ตีประมาณ
แต่ว่าอย่างนี้พี่อย่างนี้
สองเดือนครึ่ง
ผมผมผมถามนะผมถามเพราะเมื่อวานคุยกับพี่เมธีนะครับถามว่าคือปกติมวยไทยเนี่ยเขาชั่งเช้าต่อเย็นแต่ที่มวยสากลเนี่ยจะชั่งก่อนวันหนึ่งหรือว่า
ไม่ได้ก็ต้องชั่งเช้าเหมือนกันนี่
ไม่รู้อันนี้คืออันนี้คุยกันเองอันนี้ผมไม่รู้
ช่างเช้าอยู่แล้วแหละ
อันนี้ผม
ไม่
ก็ชั่งก่อนหนึ่งวันนะครับ
ไม่ใช่ก็ตามที่มวยชกที่ราชดำเนินนี่มวยช่างช่างช่างเช้าต่อยเย็นไง
แต่ว่าแต่ว่ามวยสากลเขาชั่งก่อนวันหนึ่ง
ไม่เอาอย่างนี้อันนี้เป็นกติกาที่สองคนตกลง
เราต้องคุยกันเองคุยกันเองอันนี้ก็ต้องคุยกัน
ถ้าตกลงกันได้ก็คือจบตกลงไม่ได้ก็คือไม่จบ
ก็ต้องชั่งวันนี้
ต้องตกลงกันทั้งสองฝ่าย
คืออย่างนี้ เราเอาตามกติกา ไม่ใช่เอาตามเวทีถูกต้องไหมครับกติกามวยสากลก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะพูดง่ายๆอย่างฟลอยด์เมย์เวเธอร์อะไรพวกนี้เขาต่อยกันก็ชั่งวันเสาร์ชกวันอาทิตย์แค่นั้นแหละ
แต่ที่ว่ากติกาที่เราทำอยู่ตลอดตอนนี้วันที่ยี่สิบสี่นี้ก็
อันนั้นคือมวยไทย
มวยเดิมพันไม่มวยเดิมพันหนึ่งล้านเหมือนสากลก็ช่างเช้าก็
ที่ไหนพี่
ที่กองทัพอากาศเดิมพันถ่ายทอดช่องไทยรัฐทีวี
มันไม่เกี่ยว
ไอ้ธเนศก็ต่อยกันนั้น
ครับ
อันนี้ต้องต้องช่องช่างตามที่นักมวยไทยเพราะต่อยรายการเดียวกันก็ต้องชั่งรายการเดียวกันครับ
เพราะว่าทางนี้เขาลดลงไปให้แล้วไงคะ
ไม่ก็อย่างนั้นก็ไม่มีความหมายในการลด
อันนี้ผมขอชี้แจงกติกามวยสากลอาชีพครับ
อ่าเอาละเอาละ
คนเลยก็คือชั่งก่อนชกหนึ่งวัน
อ่า
พี่ไม่เคยเห็นอะไรในการ
พี่อายนะอายนะ
ไม่อายไม่อายเพราะว่าเราจะต้องชั่งเช้าและชกเย็น
อันนี้อยู่ที่พี่ตกลงกันเลย
อันนี้อันนี้นะ
เอาอย่างเงี้ยง่ายๆพวกเรารู้ใช่ไหมว่ามวยไทยชั่งเช้าชกเย็น มวยสากลชั่งก่อนหนึ่งวัน
ใช่ไหมครับ
เอาง่ายๆไม่ไม่ต้องหันกล้องนะถ้าใครคิดว่าชั่งสากลเพราะเราต่อยสากลถูกต้องไหมฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ยกมือ
ไม่ไม่ได้
ยกมือขึ้นมาหนึ่งข้างว่า ชั่งยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่า
ตามตกลงนี้
ไม่ไม่ไม่
โอเคไหม
ไม่ไม่เราจะไปสาวเสียงไม่ได้หรอกอันนี้
เอาที่อยู่ตกลง
เป็นที่เราสองคนว่า
เราตกลงกันว่ากติกาเรารับได้ทั้งคู่ไหม
ไม่ใช่พี่คืออย่างนี้เอางี้ผมคนกลางนะพี่นะคนกลางนะผมพูดว่าคนกลางนะอย่างแรกคือพี่วิทย์ตั้งข้อเสนอว่าเจ็ดสิบสี่กิโลถ้าพี่เมธีเขารับเจ็ดสิบสี่โลนี้เท่ากับเขาต้องลดสิบกว่าโลเขาก็รับในส่วนของพี่วิทย์แล้วแต่อันนี้เขาขอพี่วิทย์คืนนะพูดเอาแบบภาษานักเลงนะพี่นะขอกันคืนว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดขอกันเนี่ยว่า
ไม่ไม่ไม่
ชั่งก่อนหนึ่งวันเนี่ยมันโอเคไหม
คือผมเนี่ยตั้งแต่ต้นเลยไม่มีข้อแม้อะไรทั้งนั้นเลย
ครับ
มีข้อแม้อย่างเดียวคือผมอยากจะจัดเดือนธันวาคม
อ่า
เพราะเป็นเดือนพ่อ
เดือนพ่อ
แค่นั้นเอง
พ่อเดือนพ่อ
แล้วนอกนั้นพี่วิทย์นี่คือข้อแม้ทั้งหมดเลยอันนี้พูดกันตกด้วยความเป็นจริงเมื่อกี้ก็ยังข้อแม้ละ ไอ้ที่ผมขอไม่ได้ขอนะ ผมแค่ทำตามกติกาเพราะเราต่อยมวยสากลถูกต้องไหมฮะมวยสากลเราไม่ได้ไปต่อยตามเวทีนี่ แล้วเวทีนี้ กติกาหนึ่งเวทีนั้นกติกาไม่ใช่เราต่อยว่ามวยสากลก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่นั้นเองก็จบ
คือผมบอกทุกท่านว่าถึงผมยอมไปก็เดิมพันสักบาทก็ไม่มีใครถือผม
ถูกต้องไหม
ผมบอกถ้าไม่มีเดิมพันก็ชกไม่ได้คนไม่สนใจ ถ้ากติกาชั่งก่อนสองวันวันนี้ชั่งก่อนวันอย่างนี้ไม่มีใครชกวันเดียวไม่มีใครถือเดิมพันเขาจะไปถือได้ก็ผมเสียเปรียบทุกอย่างน้ำหนักสิบห้ากิโล แล้วก็ อายุสิบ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 ปีแล้วผมจะไม่เสียน้ำหนักชั่งก่อนวันหนึ่ง
แปดปี
แล้ว ฮะ
ผมห้าสองพี่หกสิบ
อายุสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดเก้าปี
เพิ่งเพิ่งเกษียณ เพิ่งเกษียณเป็นหกเอ็ดได้ไง
น้องนะ ก็ไม่มีคนถือเดิมพันทั้งผมก็ไม่มีประโยชน์
ใช่ไหมล่ะ
อ่าไม่มีประโยชน์อ่าปีนี้ปีนี้อ่าเอาครับ
เกษียณปีนี้ เฮ้ยคุณเป็นใครไม่ต้องพูดหรอกเฉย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 
ก็ไม่มีประโยชน์ อ่าไม่ต้อง ไม่ไม่ต้อง
เออเฉยเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไม่มีประโยชน์ในการจัด
ก็คุยกันอยู่
เอาตอนง่วยก่อน
อย่ายุ่ง
อ่าเอ้ย อ่า เฮ้ยเฮ้ย
เออเรื่องอะไรอ่ะ
มามาลูกลูกน้องลูกน้องเป็นทหารลูกน้อง
ไม่ก็รู้ยุ่งอะไร
เอาไม่ลูกน้องเป็นทหาร
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เขาอาจจะบอกแค่บอกอ่าไม่เพิ่ม
ปีที่แล้ว
อ่าไม่เพิ่มไม่เพิ่มใจเย็นน้องนะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่
ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
แล้วไม่รู้เกษียณกันยายนเนี่ย
อ่ารู้รู้เขาเก่งหลอกไปอย่างนั้นไม่ต้อง
เฉยเฉย
อ่าโอเคโอเคไม่เป็นไร
ไอ้พี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่เออใจเย็น
โอ้ยใจร้อนมากน้อง
ผมเป็นคนใจร้อนนะ
เดี๋ยวไอ้ โอ้ยต่อยวันประเด็นอย่างเดียวอย่าต่อยอย่าต่อยอย่าอย่าต่อยลูกน้องโอ้ยต่อยวันประเด็นอย่าต่อยลูกน้องเดี๋ยวไอ้นี่นะผมบอกทุกคนนะว่า
ผม ผมนับถือพี่ผม ผมให้เกียรติใช่ป่ะ เออ
ถ้ากติกานี้ก็บาทเดียวก็ไม่มีใครถือผมเพราะว่าไม่มีประโยชน์ในการลดน้ำหนัก มันต้องเหมือนกับมวยไทยที่น้องจัดอะไรชั่งเช้าก็ต้องชกเย็น ต้องแบบนั้น แล้วก็ต่อยกันห้ายกไม่ใช่สิบสองยกแบบกติกามวยสากลกติกาสากลก็ต้องก็
แต่ว่าแต่ว่าถ้าต่อยอย่างนี้ก็ประมาณสักสี่ทุ่มพี่เพราะคู่สุดท้าย
อ่าสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ได้อ่า
คู่สุดท้ายพี่สี่ทุ่มมาแล้วแต่อันนี้คือแล้วแต่นะแล้วแต่แล้วแต่พี่จะตกลง
ไม่โบ๊ทโบ๊ทจะวางไว้คู่สุดท้าย
ใจเย็น
อ่าคู่สุดท้ายอยู่แล้วคู่สุดท้าย
คู่สุดท้าย
เอาเหรียญให้ใครให้แฟนเนี่ย จะได้โชคดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านี่เห็นไหม
ถ้า พี่เมธีถ้าที่คู่สุดท้ายก็ประมาณสี่ทุ่ม
สี่ห้าทุ่มโอ้ย
สี่ทุ่ม
เขาวางไว้คู่สุดท้ายแต่ไม่รู้นะไอ้นี่เป็นเรื่องที่ว่าพี่กับพี่วิทย์
ฟื้นแล้วโอ้
คุยกันนะนี่คุยกันนะผมผมผมก็แค่
ต้องติดต่อกันเอง ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
แค่เพราะว่าวันพี่คุยพี่เมธีเรื่องกติกามานะพี่เนาะผมก็คนกลางเขาพยายามจะให้แบบแฟร์กับทุกคนอ่ะครับผม
เอาจ้ะน้องเพื่อพี่ตามที่มวยเขาช่างพร้อมมวยไทยแล้วก็ไปชกกันพร้อมมวยไทยทุกคนอ่ะ
คือ
ไม่ถ้าพี่มีทีมงานพี่ก็ค่อยปรึกษาก่อนก็ได้
ปรึกษาปรึกษากันหน่อยได้
ไม่ไม่ไม่มันมันมากันนี้แล้วต้องต้องวันนี้แหละ
ไม่ต้องรีบ
อ่าเขาตัดสินใจไปเลย
พี่จะชกก็ชกวันนี้ไม่ชกก็จบแล้วไม่เอาพอแล้วน้ำลายเยอะแล้ว
อ่าเขาตัดสินใจไปเลยครับได้ได้ใช่ใช่ดีมากดีมากเนี่ยจะได้รู้กันเลยว่าครับจะได้ชกหรือไม่ชกครับ
ใช่ไหมพี่ มันมันต้องอย่างนั้น แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ผมยุติธรรมอ่ะผมเป็นคน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเราเราต่อสู้มาเรื่องความยุติธรรมมาตลอดนะ ผมไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะเป็นฝ่ายแดงฝ่ายเหลืองฝ่ายอะไรผมไม่ได้สนใจอ่ะทะเลาะกับจตุพรก็ทำผมไม่สนใจทั้งนั้นนะ แต่เพียงแต่ว่าเฮ้ย กติกาโลกมันเป็นแบบนี้ ชั่งก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วคุณจะมาเปลี่ยนเป็นกติกาคุณเนี่ยมันมันเกินไปไหม
เราไม่เคยคุยเลย
ต้องไหม
กติกาโลกมันสิบสองยกนะนี่เราชกกันแค่ห้ายกนะน้องนะ แต่ถ้าพูดกติกาโลกมัน
เขาชกกันยกเดียวก็มีไอ้กองเมืองมินกองเมืองนนไป
ไอ้นั้นมันมวยแบบนั้นเราจะมาเทียบระหว่างน้องกับ
ใช่ไหม
น้องมันดารา
ไปเรื่อยเลยอ่ะ
ไม่เราจะไป
เอาอย่างงี้เอามาอ่ะมาช่างกี่โมง
ตีห้าหกโมงเช้าหกโมงเช้า
อ่าหกโมงเช้านะอ่าโอเคผมไม่นับถือพี่แล้วนะจบกันแค่นี้นะ
ไม่มีปัญหา
จะฉีกเป็นชิ้นๆเลย
นับถือ จะนับถือไม่นับถือกันเลย
พอแล้ว
แต่พี่ก็รักน้องเหมือนเดิม
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตกลงโอเคทุกทุกคนดูนะ
โอเคนะ ชกมกราคม
แล้วก็วางมัน
เอางี้วางวางวันที่เลยไหมพี่
ได้
เอาที่เลยนะ
แถลงข่าวเลย
เอางี้ผมวางวันที่เลยนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราแถลงข่าวอีกทีนะพี่นะ
ขอโทษโทษนั่ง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 ขอโทษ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 นั่งนั่งนั่งขออีกทีมันยังไม่มีรายละเอียดขอโทษ
นั่งลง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 
ไม่ขึ้นครับไม่ผมไม่ชอบผมผมไม่ชอบเรื่องไม่ยุติธรรมไม่เอา
โอเคโอเคเอางี้
ผมให้เกียรติตลอดเลยแต่อย่างนี้มันอ่าไม่เป็นไรมาจบละพอ
โอเคเอางี้นะครับสรุปนะครับชกกันวันที่ สิบสองมกราคม
สิบสองมกราคม
โอเคไหมพี่
ครับ
สิบสองมกราคมนะครับวันพฤหัสที่สิบสองมกราคมส่วนเรื่องมัดจำเดี๋ยวเป็นเดือนธันวา
ไม่ไม่มันต้องมาจำภายในสามสี่วันนี้เลย
เอาละเอาละได้ได้เอาวันไหนดีพี่
ภายในห้าวันภายในห้าวัน
เพราะว่าผมต้องนัดที่เวทีต้องต้อง
ภายในห้าวันภายในห้าวัน
ภายในห้าวัน
ภายในห้าวัน
ได้ได้อ่าอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่า
อาทิตย์หน้า
อังคารหน้า
วัน วัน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 
เราต้องไปเชียงรายนะบอส
เออวันอังคารหน้า
อังคารหน้า
อังคารหน้า
ได้น้องได้
วันที่สิบห้า
ครับ
นัดประจำกันว่าแถลงข่าวกัน
เตรียมมาล้านห้า
ยาวไปทางการค่าละล้านห้าแสนบาท
ทั้งหมดเดิมพันสิบล้าน
ใช่
ทั้งห้าล้านทั้งห้าล้าน
อาคารละห้าล้านมาจำสามสิบเปอร์เซ็นต์คือสามล้าน
ครับ
คนละล้านห้า
ถูกต้อง แล้วก็ยืนยันว่าชกแน่นอน
ชกแน่นอน
วันที่สิบห้านี้แต่ว่าวันชกคือสิบสองมกราคม
สิบสองมกราคม
ครับผม
ผมเจ็ดสิบสี่กิโล
ครับผมเจ็ดสิบสี่เท่ากันทั้งคู่ โอเคนะครับ
ไม่ทางนี้ไม่ถึงก็ช่วยไม่ได้
ไม่เป็นไร
ก็ถือก็ตามนี้ก็ถือตามนี้ก็คือเจ็ดสิบสี่กิโล
เขาถึงอยู่แล้วแหมใส่ชุดลดน้ำหนักทุกวัน
ไม่ไม่ไม่ ยิ่งยิ่งลดน้ำหนักก็ยิ่งไม่ถึงนะยิ่งใส่ชุดลดน้ำหนักยิ่งไม่ถึงนะ
ก็พี่จะมากินตรงนี้จะมาไม่ไม่ถึงเจ็ดสิบ
นี่ก่อน
ทำไมจะไม่รู้
ท่านผู้ชมครับก่อนชกก็เดือดขนาดนี้ ก่อนชกก่อนชกก็เดือดขนาดนี้แล้วเข้าใจลูกพี่เอาแค่สรุปว่าคือสิบสองมกราคมดีเดย์นะพี่นะ
ครับพี่
เจ็ดสิบสี่กิโลกรัมชั่งน้ำหนักหกโมงเช้า
ครับ
พร้อมกันวันที่สิบสองมกราคมเลย นะครับ
กำหนดช่างหกโมงเช้าถึงกี่โมงให้เวลาต้องต้อง
หกถึง
หกถึงเก้าโมง
หกถึงเก้าโมงครับปกติหกถึงเก้าโมง
มันจะมีรายละเอียด
ใช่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 
ปกติเลย
ใช่
ช่างแต่ช่างเป็นเก้าโมง
ครับผมถ้าเป็นเก้าโมงครับผมตามนี้
ครับทวนกติกาอีกทีพี่
กติกา
มวยสากลห้ายกต่อยสามนาทีพักสองนาที นะครับถูกต้องไหมครับแล้วก็มี
ใช้กรรมการโลก
กรรมการเดี๋ยวผมกรรมการมวยสากลที่องค์กรระดับโลกรองรับ ดับเบิลยู บี เอ นะครับ ดับเบิลยู บี ซี นะครับ
ออนครับ
รวมกี่ออนครับ
ต้องคุยละเอียดเลยครับเดี๋ยวนวมเล็กนวมใหญ่อีก
อ่า
ก็แล้วแต่น้อง
หรือตามพิกัดรุ่นเลยพี่
ตามพิกัดตามพิกัดนะพี่นะตามพิกัดรุ่นตามพิกัดรุ่นก็
เท่าไหร่กี่ออนนะครับ
แค่สิบนะสิบป่ะ
น่าจะสิบสองนะพี่
สิบสอง
เพราะเขาร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสี่
ร้อยห้าสิบน่าจะสิบสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสรุป
อ่าเอารวมกติกาที่ที่เราเขาระบุไว้เลยว่าระบุน้ำหนัก
มีคำถามจากนักข่าวครับมวยสากลอาชีพนะครับจะมีสี่
ครับ
หก แปด สิบสองฮะ
ครับ
ห้าไม่มี
ไม่เป็นไรอันนี้เรากำหนดได้
เอาเป็นห้าครับห้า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 
คือตอนนี้มันมันไม่มีกติกาสากลแล้ว
ไม่มีแล้ว
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาเขาอยากได้อะไรแล้วแต่เขาเลย
ผมว่าไม่ถึงห้ายกอะคุณ
ห้าห้าห้า
ผมจะบี้ยกแรกเลย ฉีกเป็นชิ้นๆเลย
ห้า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 ยกห้ายกห้ายกสามพักสอง
สรุปแล้วต่อยคู่สุดท้ายของรายการนะครับ
คู่สุดท้ายของรายการคู่ที่แปดนะครับคู่ที่แปดของรายการคู่ที่แปดของรายการบอกอีกครั้งว่าคู่นี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะครับเป็นกีฬานะครับผมพี่สองคนเสียสละนะครับ
ผมกับเขาก็เหมือนน้อง
ไม่รักแล้ว
อาจจะไม่รักแต่ว่าผมนี่รักเขาเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นคนผมชอบคนแบบนี้ไงคนที่มีจิตใจแบบนี้น่ารักผมชอบ
ค่าตัวคนละสามแสนบาทนะครับค่าตัวคนละสามแสนบาททั้งคู่นะครับผมตามนี้นะพี่เนาะ
ชกที่ไหนครับครับชกที่ไหนครับ
เวทีมวยราชดำเนินครับ
เวทีมวย
วันที่สิบห้าวันที่สิบห้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอประสานกับทางเวทีก่อนนะครับว่าเวทีพร้อมไหมถ้าเวทีพร้อมสิบห้าที่จะถึงนี้คืออาทิตย์หน้าเนี่ยแถลงข่าววางมัดจำที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับผมโอเคนะ
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อาจับมือเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำหนักลงตัวหรือยังน้ำหนักลงตัวหรือยัง
แล้วครับ
มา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 ร้อยเปอร์เซ็นต์มามามา
ก็
นี่คิดว่าจะไม่ได้ชกเลยตอนแรกลูกพี่
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ confirm
กินทุกกรณี
ครับผม
คือเดี๋ยวนะมันจะแน่นอนตรงมันจำ
อ่ามาคือวันที่สิบห้า
ครับ
สิบห้า
คือตอนนี้เงื่อนไขก็โอเค
แล้ว
โอเคกติกาทุกอย่างโอเคกันหมด
แต่วางวางมัดจำวางมัดจำเมื่อไหร่ก็คือติด
อ่าใช่ใช่วางจำคือติด
ถ้าใครไปทำตามก็หมาเอางี้แล้วกันหมาหมา
โอเคมา
นะครับชกนะครับชกกันที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีไม่มีใส่เครื่องป้องกันใช่ไหมครับเหตุการณ์
ไม่มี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 เพราะมวยอาชีพแต่ว่าเดี๋ยวพี่มีต้องไปทำบัตรมวยอาชีพ
ใช่ใช่
พี่ไม่มีมีบัตรมวยอยู่แล้วใช่ไหมพี่หมดอายุยังพี่
ฝากถึงแฟนมวยทางบ้าน
ต้องไปทำใหม่ต้องไปทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่
แฟนมวยให้มาชม
อ๋ออ่ะพี่วิทย์
พี่วิทย์ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยครับฝากคนที่ติดตามผลงานพี่หน่อยครับ
ก็ครับก็ หลายท่านคิดว่าผมกับน้องเมธีนี่แบบว่าโปรโมทขึ้นมาเพื่อโปรโมทตัวเองครับ แต่ผมก็กับเมธีก็คุยไลน์แล้วก็ปรึกษากันตลอดว่าอยากจะให้มวยคู่นี้เกิดขึ้นให้ได้เพราะว่าเป็นคู่ที่ในรอบหนึ่งร้อยปีนะที่จะมวยดารากับนักมวยมาชกกันเนี่ยมันหายากและก็เป็นสิ่งที่ผมต้องการ ทำให้ประชาชนได้รับทราบว่ากีฬามวยนี่มันเป็นกีฬาที่สำคัญสำหรับประชาชนทุกคนที่จะมีวิชามวยไว้ป้องกันตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ผมและน้องเมธีพร้อมกับน้องโบ๊ทน้องมิตรนครมายืนยันกับพี่น้องแฟนมวยแล้วว่าคู่นี้เกิดขึ้นจริงๆตามที่เราเคยลงเฟซลงไลน์กันไว้นะครับ และก็ดีใจครับที่เราสองคนมาตกลงกันได้สำเร็จในวันนี้ครับ
ครับพี่ครับพี่เมธีก่อนครับ
ครับผม ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โดนกลั่นแกล้งสารพัด เจ็ดสิบสี่กิโลไม่รู้จะตัดอะไรออกไป นะครับแต่ผมผมเป็นคนมุ่งมั่นนะครับผมผมทำให้ได้รับปากแล้วก็ ใครที่ เอ่อเรียกว่าอะไรมาถือหางผมนะ่ะผมจะทำให้เต็มที่นะครับเจ็ดสิบสี่ผมคิดว่าผมทำได้ครับผมตั้งใจแล้วผมไม่เปลี่ยน นะครับขอบคุณมากครับ
พี่บอลครับสรุปครับ
ครับก็
เดินนั่นอีกทีอ่ะ
กราบขอบพระคุณพี่ก่อนครับ ขอบคุณพี่เมธีด้วยครับ
ดีงามมากพี่
ทั้งสองท่านถือว่าให้เกียรติกับผมมากๆในฐานะของโปรโมเตอร์นะครับเป็นคนจัดมวยได้จัดคู่ที่ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดคู่หนึ่งในชีวิตการจัดมวยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าคนทั้งประเทศคนทั้งโลกรอคอยดูมวยคู่นี้อยู่นะครับผมขอย้ำอีกครั้งว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองเป็นเรื่องของกีฬาเป็นเรื่องของกีฬานะครับที่พี่สองคนเสียสละตัวเองเพื่อทำให้วงการมวยไทยของเรากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าวันที่สิบสองมกราคมจะเป็นวันที่คนดูเต็มสนามมวย นะครับทั้งฝั่งของ เอฟ ซี พี่วิทย์ฝั่งของ เอฟ ซี พี่มาเมธีผมเชื่อว่าเต็มสนามแน่ๆนั่นแหละนะครับ ผมเต็มที่นะครับทำทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้คู่นี้ได้ชกกันนะครับครับพี่
อีกหนึ่งอย่าง
ครับ
มวยแก่อย่างยอดวันเรนี ทำสถิติปิดอ่องตัวมาสามครั้งแล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สี่นะโดยมีน้องเมธีมาร่วมด้วย
ครั้งนี้ปิดไม่ได้
เชื่อว่าคู่นี้เดือดครับขนาดวันนี้นั่งดูยังเดือดเลยผมเชื่อว่าต่อยกันจริงนี่โอ้โหรอไม่ไหวแล้วสิบสองมกรา สิบห้า อาทิตย์หน้านะครับสิบห้าเดือนพฤศจิกาใช่ไหมพฤศจิกาสิบห้าพฤศจิกาเดี๋ยวนัดวางมัดจำกันนะครับแล้วก็
ตกลงที่ราชดำเนิน
ราชดำเนินครับ
ไม่ไม่ได้ที่นี่นะ
ที่สนามมวยราชดำเนินครับผม สิบห้าไปที่จริงเลยไปที่จริงเลย
น้องไปนัดที่โรงแรมอะไรก็ได้นะ
ไม่ใช่พี่
มันจะได้มีข่าว
ไม่ใช่พี่
แล้วแล้วแต่น้องเรียกแต่น้อง
เพราะว่าเพราะว่าผู้บริหารของสนามเขาต้องมายืนยันด้วย ว่าว่าเขายินดีที่จะจัดมวยคู่นี้อะไรนะครับให้ให้ผู้บริหารสนามมาด้วยนะครับแล้วก็วางมัดจำกันสิบห้าแล้วต่อยกันสิบสองมกราคมนะครับพี่งั้นเดี๋ยวสิบห้ามกราคมเชิญพี่นักข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับแถลงข่าวอย่างเป็นทางการมวยคู่ที่ยอดวันเผด็จกับพี่เมธีนะครับ
จับจับมือสามคน
ขอ action หน่อยครับ action หน่อย
ก็คู่ที่ต่อยกันแบบมวยสากลนะครับห้ายกนะครับห้ายก ต่อยสามพักสองนาทีนะครับต่อยวันที่สิบสองมกราคมนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่แปด ชั่งน้ำหนักกันตอนเช้านะครับหกโมงเช้านะครับแล้วก็ต่อยกันตอนเย็นนะครับผม มวยคู่นี้เดิมพันกันข้างละห้าล้านบาทโดยที่อาทิตย์หน้าจะมีการวางมัดจำกันข้างละล้านห้านะครับ ทุกอย่างก็น้ำหนักก็คือ
ทั้งหมดสามล้านใช่ไหมครับ
ทั้งเดิมพันทั้งหมดข้างละห้าล้านแต่ว่ามัดจำกันข้างละล้านห้ามัดจำกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคู่นี้ต่อยกันแบบสากลแล้วก็น้ำหนักก็คือเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมเท่ากันครับผมครับ
มีแฟนมวยบางส่วนบอกว่าเออเวทีครั้งนี้อาจจะเป็นการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 ครับอันนี้กีฬาแล้วก็เรื่องของการแข่งขันก็แฟร์ทุกอย่างนะครับกรรมการเราใช้กรรมการที่เป็นมวยสากลระดับโลกมาตัดสินนะครับไม่มีการเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งนะครับผมแพ้ชนะเรื่องกีฬาการเมืองไม่เอาเลยครับเพราะว่าเราอยากสร้างความสามัคคีคนในชาติเนาะพี่สองคนก็ ส่าห์เสียสละมาแล้วนะครับเราเราช่วยกันเพื่อให้สังคมมันจรรโลงมากกว่านี้ครับผมครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าสำหรับการจัดมวยที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นนักมวยฝั่งหนึ่งเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่เคยจัดดารากับนักมวยเลยปกตินักมวยกับนักมวยต่อยกันนะครับก็นี่ครั้งแรกครับครั้งแรก
เรื่องน้ำหนักที่อาจจะต่างกันสิบกว่าโลตอนนี้ครับพี่โบ๊ทมีความกังวลบ้าง
เอ่อพี่เชื่อว่าถ้าเกิดพี่เมธีเขากล้ารับปากนะด้วยด้วยตัวเขาเองเนี่ย แล้วเขามีเงินอีกล้านห้าเป็นประกันเนี่ยพี่เชื่อว่าเขาทำได้นะครับพี่เชื่อว่าทำได้เออถ้าไม่ทำไม่ได้ก็คงไม่กล้ารับปากไม่เอาเงินล้านห้ามาเสี่ยงแน่ๆนะครับผมครับ
ระยะเวลาประมาณสองเดือนกว่าถ้ามีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาก็อาจจะทำได้ใช่ไหม
ครับ แน่นอนแน่นอนแน่นอนถ้าเกิดสมมติว่าเขาทำได้พี่ก็พี่มั่นใจว่าเขาต้องทำได้ไม่งั้นก็คงไม่รับปากแล้วก็ยืนยันชกในวันนี้ครับผมครับ
แต่พี่โบ๊ทยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าไฟต์นี้เกิดขึ้นแน่นอนวันที่
ไฟต์นี้เกิดขึ้นแน่นอนศึกเพชรยินดีนะครับผม สิบสอง มกราคมที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับผมก็เรียนเชิญแฟนมวยล่วงหน้านะครับช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องเตรียมตัวนะอาทิตย์หน้าแถลงข่าวไทม์ไลน์นะอาทิตย์หน้าแถลงข่าว สิบห้า พฤศจิกายนที่เวทีมวยราชดำเนินแถลงข่าวก่อนวางมัดจำกันข้างละล้านห้านะครับหลังจากนั้นก็ให้เวลาเขาซ้อมครับก็เดี๋ยวจะไปดูการฟิตซ้อมของทั้งคู่ว่าพร้อมขนาดไหนทั้งคู่ครับผม
โอเคครับ
ครับผมครับครับ